สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับช่องเสียง Homdin Channel จ้า มื้อนี้ก็ได้เวลาพาน้องงัวน้องควายออกคอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ก่อนสิไปก็ให้เพิ่นเล็มหญ้าอยู่ใน อ่าสวนของงัวนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะหญ้าเขียวๆเนาะค่ะเนาะ จักประมาณจัก อ่าครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็จะพาเพิ่นเดินทางลงไปสวนหวยเฮาเนาะค่ะเนาะ รอลุงบัตรอยู่จ้า ลุงบัตรเอาหญ้าไปไว้สวนหวยเฮาอยู่เนาะ เราก็เลยมาปล่อยเพิ่นเลี้ยง ให้เพิ่นได้เล็บหญ้าอยู่ในคอกงัวนี่ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาเพิ่นลงไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อ่ะชมพู่เป็นหยังเล็บหญ้าติเลยเดี๋ยวค่อยไปเร็ว เล็บหญ้าก่อน ค่ะเดี๋ยวก็ ถ้าลุงบัตรเพิ่นเอาหญ้าไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นสิ มาหับเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะน้องงัวของเราก็ เล็มหญ้าไปก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าทางนี้ก็เป็นน้องควายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หญ้าก็พอได้เล็มอยู่ค่ะหญ้าเพิ่นก็ปงขึ้นมาแล้ว หลังจากที่กินไปมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็วางเว้นไว้หลายมื้อค่ะเดี๋ยวมากินอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้ปงนี่ค่ะ กำลังเคี้ยวกำลังเป็นตะเล็มเลยเนาะค่ะนะนี่ค่ะให้เพิ่นได้กินก่อน เดี๋ยวสิพาเพิ่น เดินทางไปสวนหวยของเฮาเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่จ้ะ พาเล็มพาเลาะอยู่นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะมึงสิพาไปเบิ่ง น้องงัวน้อยอยู่ทางหลัง เพิ่นกำลังวุ่นวาย วุ่นวายนำเจ้าเป่าเนาะค่ะเนาะ เจ้าเป่าเพิ่นสิเป็นนักเลงอย่างหน่อย <laughs> เพิ่นสอบเพิ่นเอาหัวส้นนั่นส้นนี้นะคะเนาะต้องงัวน้อยของเฮาเลยค่ะกำลังแต่เป็นบ่าวนะจ๊ะนี่ค่ะ กำลังแต่สิใหญ่แต่ท่านป้านมอยู่เจ้าเป่านี่ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยนี่เจ้านวลหน่อยของเฮา เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังสิหูดีสบอสิหูดีสบอเบิ่ง ออกไปเบิ่งนี่เลยออกไปเลย ออกไปว่า มันก็แสงไงมาเบิ่งดู หืมมึงดู แสงเบิ่งดู ไป ไปหากินเป็นหยัง ไม่อยากให้เล่มบ่เล่มนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ต้นใหญ่ๆเพิ่นก็อยากเล่มหญ้าเนาะค่ะเนาะถ้าต้นน้อยๆเพิ่นก็วุ่นวายอยากไปแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บเนาะค่ะเดี๋ยวลุงบัตรเพิ่นมาหับเนาะค่ะเนาะค่ะ นานไปมั่ง ขู่ป่าเนาะค่ะเนาะ หาดีดีเพิ่นเคยเดี๋ยวมีกล้วยได้ขู่หุ่น เบิ่งเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขู่น้ำขู่หยังของป่าเบิ่งเบิ่งติละจ่าเหียเบิด น้องงัวน้อยของเราเพิ่นเคยได้กินกล้วยในขู่เดี๋ยวสิจัดการเบิ่ง เดี๋ยวได้เนาะนี่เนาะนี่จ้ะ